สวัสดีครับ คุณแม่แขกนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้คุณแม่มีอะไรมานำเสนอครับ
อ๋อ คุณแม่จะมีชาผักหวานป่าค่ะ
ชาผักหวานป่านะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือ
เป็นยังไงครับ คุณแม่
ประโยชน์ของผักหวานป่านะคะ
อันนี้คือประโยชน์ของผักหวานป่า
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับคุณแม่
ก็จะเป็นพวกมีโภชนาการสูงอย่างยิ่ง แล้วก็มีโปรตีนพลังงาน มันมีใยอาหารนะคะ แล้วก็มันช่วยขับถ่ายได้สบายมากเลยค่ะ นอนหลับลึกถ่ายสะดวกถ้าทานพวกนี้นะคะ
ครับ
เช่น ต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยสำคัญเช่นเบต้าแคโรทีนนะคะ
ครับ
แล้วก็มันมีวิตามิน A วิตามิน C สารประกอบผลิตค่ะ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าพวกนี้ นะคะ ว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระ และเป็นตัวก่อให้เกิดความเสื่อมสมดุลในร่างกาย อย่างเราอ่อนเพลียเมื่อยล้าอะไรพวกนี้ทานเข้าไปมันจะสดชื่นค่ะ
ครับ
ตัวนี้ และเป็น สาเหตุของการเกิดโรคต่างๆเนี้ยแคลเซียมและฟอรัส ที่ช่วยในการบำรุงและกระดูก และฟันให้แข็งแรงช่วยในการยืดหยุ่น ยืดหดของกล้ามเนื้อได้ด้วยอะค่ะ
อ๋อยืดอย่างแขนเรายกอะไรไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
และตัวนี้มันก็เป็นเนื้อเยื่อหรือเซลล์ที่ไม่ได้ถูกทำลายจาก พิษทางอากาศนี่ค่ะ
ครับ
ตัวนี้มันเป็นพืชป่านะคะ หรือโรคปากนกกระจอกพวกนี้ดีมากเลยค่ะ นอกจากที่มีผักหวานป่ายังมีเส้นใยอาหาร และก็จึงช่วยเป็นเรื่องของการขับถ่าย ระบบอ่อนๆนะคะ ต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะ
ครับ
อันนี้คือเบอร์ป้าแขกนะคะ
ครับ
ติดต่อได้ทุกตลอดเวลาค่ะ
อันนี้คือเบอร์ป้าแขกนะครับติดต่อได้ตลอดนะครับ
ค่ะ
สั่งซื้อได้นะครับ
ค่ะ สั่งซื้อได้ค่ะ
นี่ครับ คุณป้าแขกนี่มาจากไหนครับ
มาจากจังหวัดมุกดาหาร อยู่ในตัวจังหวัด อยู่ในอำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองมุกดาหาร
ค่ะ
สินค้าที่เรามาขายนี่ก็คือเป็นชา
ชาผักหวานป่าค่ะ
นี่ครับนี่ครับ
อันนี้ผ่านการตรวจแลบตรวจวิเคราะห์เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ค่ะ
ครับ เป็นชาผักหวานป่า
ค่ะ
จัดตั้งเป็นกลุ่มโอท็อปใช่ไหมครับ
เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะเป็นโอท็อป
อ๋อกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโอท็อป
ค่ะ มีอย.เรียบร้อยนะคะ
มี อย.เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์ของป้าแขกค่ะ
ครับที่เบอร์ของป้าแขก
ค่ะ
มีการส่ง ทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
ต่างประเทศส่งไหมครับ
ส่งทั้งหมดค่ะ
เพราะว่า FC ลุงพลส่วนใหญ่นี่ต่างประเทศก็เยอะนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าส่งต่างประเทศได้นี่ก็ ดีอะครับ
ค่ะ
แล้วไลน์ล่ะครับไลน์ก็ใช้เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ไลน์จะใช้อีกเบอร์หนึ่งคือ 061
คุณเพลวพราวสองตัว แยกแล้วเนาะค่ะทั้งหมดมา30ค่ะถ้าเจอเพื่อนให้เพื่อนมาเอาอยู่นี่เด้อ
061 665 6394 ค่ะอันนี้เป็นเบอร์ของยุทธนาทองจันทร์ลูกชายค่ะ
ครับ อ๋ออันนั้นเป็นคือเบอร์ไลน์ใช่ไหมครับ
เป็นค่ะ เป็น
ติด
ธุรกิจทายาท
อ๋อติดต่อเบอร์นั้นก็ได้ แล้วก็ไลน์ก็จะขึ้นเบอร์นั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนเบอร์คุณป้าแขกนี่ก็คือเป็นเบอร์โทรที่ติดต่อโดยตรง
ค่ะ
จะไม่มีไลน์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อครับผม
ก็คือตัวนั้นก็ง่ายเพราะว่าเป็นธุรกิจทายาทเป็นลูกชายค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้สามารถแวะมาชิมที่กกอกได้เลยนะคะ
อ๋อนี้ชิมได้ที่กกอกเวลาชงครับ
ค่ะ
อยากให้อธิบายด้วยครับว่าขั้นตอนในการชงเนี่ยยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยากเลยค่ะ
อธิบายตอนนี้ก็ได้ครับ
ก็คือ สาธิตเลยนะ
ครับ
สาธิตเลยนะคะ
อันนี้คือขั้นตอนในการชงนะครับ
ควาย 14 ตัวแล้วทั้งหมด
ค่ะ ตัวนี้ก็คือหย่อนลงไปในแก้ว
จ้างคนเลี้ยงก็ บ่ไหว
เสร็จแล้ววางลงเรากดน้ำร้อนใส่เลยค่ะ
ก็นายเพิ่นละว่าจ้าง
น้ำร้อนก็อยู่
ครับ
นายเพิ่นจ้าง
ประมาณนี้ค่ะ
แล้ว
ครับ
ค่อนๆแก้วประมาณนี้นะ
ก็เลยมา
อ๋อครับ
คะ
คือ
เขาว่า
3 ใน 4
บ่ไหวแล้วก็เลยขายเลยเอางัวไว้
คือในเติม ไปเนี้ยใน3ส่วน
ก็เอาไปให้ลูก
ครับคือแก้วนี้4ส่วนใช่ไหมเราก็เติม
ค่ะ
สี่ตัวเจ้าของเอาไว้สี่ตัว
ไปประมาณ 3 ส่วน
ค่ะ
อ๋อครับ
เสร็จแล้วมันจะเป็นน้ำเหลืองๆออกมาสามารถยก
ครับ
กำลังจะออกอยู่สองแม่
ทานได้เลย
ครับ แช่ไว้ประมาณกี่นาทีครับคุณป้า
เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู เดี๋ยวเสียบกระติกแป๊บหนึ่งนะคะ
<laughs> อันนี้ก็คือเป็นชาผักหวานนะครับ ที่คุณป้าแขกได้ชงแล้วนะครับ นี่อยู่หน้าตลาดน้อยบ้านลุงพลเนี่ยนะครับ นี่ครับ นี่ อันนี้แช่ไป ประมาณนี้ก็ดื่มได้แล้วใช่ไหมครับคุณป้า
ทานได้แล้วค่ะ พอมีน้ำเหลืองๆออกมาเหมือนถือว่าประโยชน์มันออกมาแล้ว
ครับ
ซองนี้จะชงได้3 รอบนะคะ
สามรอบเลยเหรอครับ
ทานไปแล้วเราก็สามารถกดน้ำมาลงรอบ1รอบ2 รอบ 3
ตอนเราทานเราต้องเอาออกไหมครับเนี่ยเอาแช่ไว้อย่างนั้นเลย
ตอนเราทานแช่เลยค่ะ
อ๋อครับแบบนี้นี่ได้เลยใช่ไหมครับ
พอเราทานเสร็จ ค่ะ ทานได้เลยค่ะ
นี่ครับแล้วเดี๋ยวผมลองดู
คุณลองเป่านิดนึงนะคะ ร้อนๆค่ะ
นี่ครับ
ที่เจ้ามีกับลุงให้ก็ได้จ้าได้หันคนเฮ็ดให้ก็ได้จ้า
หอมครับ หอมหอมมากเลย
ค่ะ รสชาติใช้ได้ใช่ไหมคะค่ะ
ครับ
เจ้าคนบอกเราเนี่ย
อืม หอมครับ
ค่ะ
หอมแล้วก็เวลาดื่มเข้าไปเนี่ย เหมือนร่างกายเราแบบ วูบขึ้นมาเลยแบบเหมือนแบบว่าเลือดเดินนะครับ <laughs> ครับ
ค่ะ มัน ค่ะ มันไปปรับสมดุลในร่างกายค่ะ มันสามารถทำให้เรา ถ้าเราอ่อนล้าอ่อนเพลีย มันก็จะสดชื่นขึ้นค่ะ
ครับ มันก็ออกหวานๆเหมือนเรากินแกงผักหวานน้ำแกงเหมือน
เพราะว่าเราเอาใบอ่อนมันทำ
ครับ
ค่ะ
เหมือนน้ำแกงผักหวานเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ หอมไหมคะ อร่อยไหมคะ
หอมครับ อร่อยครับ นี่ครับ ชาผักหวานป่านะครับ
ค่ะ
นะครับ
ไม่ง่ายอันนี้
ครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณป้าครับ
ต่อไปก็จะเอาโต๊ะซึ่งจะให้ผู้บริโภคมานั่งทานช่วงเช้า
ครับ
เช้าเช้าจะมาตั้งโต๊ะให้ชิมฟรีอะค่ะ
อยู่ที่บ้านกกอกนี่แหละครับ
อยู่ที่บ้านกกอก
คุณป้านอนอยู่นี่เหรอครับ
ค่ะ แต่คุณป้าวันนี้คุณป้าจะขออนุญาตกลับ เพราะว่าไปเตรียมตัวมาใหม่ แล้วจะเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มา
อ๋อ
แล้วก็จะเอาพวกชา
ครับ
มาให้ คนได้ชิมได้ทานนะคะ
ครับ ตอนเช้าก็มาดื่มชา
ใช่ค่ะ
ร้อนๆกันอุ่นๆกัน
ใช่ค่ะ
แก้หนาวได้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะค่ะ ได้เลยค่ะ
วันนี้คุณป้ามาวันแรกเหรอครับเนี่ย
คุณป้ามาดูตลาดแล้วก็มาดูพื้นที่ว่าอยู่ยังไงแบบไหนอะไรแบบว่าเคยดูแต่ใน
อืม ในข่าวใน YouTube
ในข่าวใน YouTube เสร็จแล้วก็เลยลองมาดูว่า
ครับ ครับ มาดูสถานที่จริง
มันจริงไหม ใช่ค่ะ
ว่าเป็นยังไงเราจะมาอยู่ยังไงเราจะสามารถ มามองดูว่าเราจะปรับตัวอยู่ยังไงกับที่ตลาดน้อยบ้านลุงพลใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มันก็จะสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนของลุงพลได้ด้วย เพราะว่าถ้าเรามาเปิดตลาดตรงนี้ คนก็จะได้ชิม
ครับ
คนก็จะได้ดูแลสุขภาพอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับคุณป้าครับ
ค่ะขอบคุณค่ะชาผักหวาน